แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกนะครับผม ปลาดุกซื้อมาครึ่งโลนะครับมี4ตัวนะครับครึ่งโลครับผม พอดีวันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้ดอง ชีวิตการเดินทางกับการเดินทางของผมยังไม่สิ้นสุดนะครับ อีกยาวไกล ผมจะมุ่งหน้าทำคลิป ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม ได้ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องผมนะครับ ลุงทองครัวจุนพากินพาแอวนะครับ การเดินทางผมอีกยาวไกลนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับวันนี้แกงหน่อไม้ดองนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราเอาหน่อไม้ดองมาต้ม เพื่อเอาน้ำ ความเค็มกับความ เปรี้ยวเขาออกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่งั้นกลิ่นเขาจะแรงนะครับไม่งั้นจะเปรี้ยวจะแกงไม่อร่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้มทิ้งไว้ ประมาณสัก20 นาทีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป โขลกน้ำพริกกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาโขลก น้ำพริกนะครับ เป็นน้ำพริกมีอะไรบ้างครับ แกงหน่อไม้ดองมีพริกสดนะครับพริกสวนนะครับ พริกสวนแล้วก็มีกระเทียม มีขมิ้นนะครับขมิ้น ตะไคร้ มี ต้นหอม หัวหอมนะครับ มี รากผักชี แล้วก็มีขาดไม่ได้เลยคือกะปิ กะปินี่ขาดไม่ได้นะครับ โอเคเรามาโขลกกันเลยนะครับ อ๋อท่านผู้ชมลืมไปมีรสดีกับอะไรนะ ชูรสนะครับหรือผงนัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาโขลกกันเลยนะครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ อย่าลืม เกลือครับขาดไม่ได้ครับลงไปนิดนึง เราโขลกเลยครับเอาทุกอย่างลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยนะครับ กะปิใส่ทีหลังนะครับท่านผู้ชม แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกนะครับ ต้องมีขมิ้นนะครับ เพราะขมิ้นนี้จะไปดับกลิ่นคาวนะครับ จะไปดับกลิ่นคาวของปลานะครับ ถ้าแกงแบบทางเหนือนะครับท่านผู้ชม แกงปลานี้เขาจะใส่ขมิ้นทุกครั้งนะครับ ถ้าเกี่ยวกับพวกแกงปลาแกงอะไรนะครับ คือมันจะช่วยดับ กลิ่นคาวได้นะครับ ท่านผู้ชมคงจะแปลกใจว่าทำไมคนเหนือเขาถึงกินข้าวมิ้นกับเป็นคนใต้ครับ เพราะคนเหนือถ้า แกงปลาเขาจะใส่ข้าวมิ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตโขลกพริกให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะครับ ครับท่านผู้ชมน้ำพริกผมก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้ดองกันเลยนะครับ น้ำพริกครับ ครับท่านผู้ชมหน่อไม้ดองที่ต้มไว้นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกงกันนะครับหน่อไม้ดอง เราต้มเอาน้ำเค็มกับน้ำเปรี้ยวออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาปรุง เครื่องอะไรนะครับ ใส่ชูรสลงไปเลยนะครับรสกับรสดีนะครับเทลงไปเลย พริกสดนะครับ ลูกโดดครับ ลอยลงไปแล้ว ถ้าใครชอบเผ็ด ก็ลอยพริกลงไปเลยครับ ครับท่านผู้ชม ปลานะครับท่านผู้ชมปลาดุกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้คาวนะครับ ให้สับแล้วก็เอาไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับเอาเมือกขาวๆเขาออกนะครับ มันถึงไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ไม่งั้นเขาจะคาวนะครับ พอเราแกงแล้วมันจะมีกลิ่นคาวปลามากเลยนะครับเราล้างเมือกออกเลยนี่เราใส่ปลาไปเลยนะครับ เราไม่ต้องเทน้ำที่ล้างปลาลงไปนะครับไม่งั้น จะเพิ่มกลิ่นคาวนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ปลาเราก็ลงไปแล้วนะครับอย่าท่านผู้ชมอย่าคนเขานะครับไม่งั้นเขาจะเละนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เขาไม่คาวด้วยครับถ้าเราไปคนเขาก็ไม่เละก็ไม่คาวนะครับ เดี๋ยว รอให้เขาสุกนิดนึงเดี๋ยวเรามา โรยด้วย ผักชีกับต้นหอมนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้แกงปลา ใส่แกบหน่อไม้ดองนะครับของผมก็สุกแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับท่านผู้ชมดูเนื้อปลาครับท่านผู้ชม เนื้อปลาไม่มีเละเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับท่านผู้ชมสูตรผมรับรองท่านผู้ชมเอาไปทำตามได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สับปลาเสร็จแล้ว เอาปลาไปล้างน้ำเกลือ ประมาณ2น้ำนะครับ รับรองว่าไม่มีความคาว ไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เนื้อปลาก็ไม่เละนะครับ เนื้อปลาไม่เละนะครับท่านผู้ชมเหลืองกำลังสวยนะครับ ทีนี้เราก็ เสร็จแล้วเราก็ โปะด้วย ต้นหอมผักชีนะครับ โรยลงไปเลยนะครับ แล้ว เราก็เสร็จเลยนะครับ โปะลงไปเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะครับปลาก็สุกแล้วแกงก็เสร็จแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้แกงปลาใส่หน่อไม้ดองผมก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แกงปลาใส่หน่อไม้ดอง ปลาเอาไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับมันถึงจะไม่มีกลิ่นคาวรับรองไม่มีกลิ่นคาวนะครับ คลิปหน้า จะเป็นเมนูอะไรท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับ คลิปนี้ผมแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุก ชีวิตเดินทางกับการเดินทางของผมยังไม่สิ้นสุดนะครับ อีกยาวไกล ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ รับชมได้ติดตาม วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ